มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับ ร่างกายของแมนนี่แพ็กเกียวครับขอบคุณคุณเฉลียวอยู่วิทยาบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด กระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับบริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยจำกัดสำนึกดีสังคมดี คุณมณหรินทรานนท์บริษัท สาม เค แบตเตอรี่จำกัดแบตเตอรี่ สาม เค ทนถึงใจไฟแรงสูงคุณธรรมนูญวังหลีบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนชมกันต่อครับ
บนเวทีความตื่นเต้นนะครับขวาอีกหมัดหนึ่ง เบียดไปเรื่อยนะครับแพ็กเกียวเริ่มจะหวาดเลยนะครับโดนขวาอีกหมัดหนึ่ง ทีนี้ เม็ดเงินไล่เร็วนะครับขวาอย่าตกนะครับตกไม่ได้ด้วยต้องเบียดอีก แม่วันนี้ไล่เรียกเขาอีกหมัดหนึ่ง แพ็กเกียวโดนจังๆมาแล้วนะครับ เม็ดเงินโอ้โหพยักร้ายล่าเยอะเลยนะครับ
แต่อย่าคุณสมิงขาวชะล่าใจไม่ได้ครับในอดีตตอนที่ฉัตรชัยต่อยกับแพ็กเกียวที่วิทยาลัยทองสุขแบบนี้นะครับแล้วฉัตรชัยเผลอแป๊บเดียวครับ แพ็กเกียวนั้นส่งมาซ้ายทำให้แพ็กเกียวนั้นทำให้ฉัตรชัยนั้นอยู่ไปเลยครับ
มาชมบนเวทีนะครับมาตอนนี้ทีหนีกรูดกรูดแล้วนะครับถ่ายทอดไปฟิลิปปินส์ด้วยวันนี้ปากคอเริ่มจะเห็น เลือดมานิดหน่อยเลยนะครับแพ็กเกียว ขวาอีกเป็นเงินย่ำใส่โอ้ยหมัดนี้งงเลยนะครับงอแล้วครับ งอพี่ก้องไปแล้วหมัดนี้โอ้โหงอเป็นกอไปแล้วนะครับงอพี่ก้องยกสามกรรมการชาวเม็กซิโกนับเลยนะครับนับแล้ว ไม่ลุกลุกไม่ไม่ลุกเลยนะครับเยอะนับถึงสิบในยกที่สามเลยทีเดียว
เลยครับ โอ้รวดเร็วจริงๆครับ ยกที่สามกลางยกเท่านั้นเองครับ นี่คือความฝันอันสูงสุดของเม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่ครับแล้วก็เป็นความหวัง ของโปรโมเตอร์ผู้จัดครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับ แม่ สองหมื่นบาทครับสดๆจากคุณวิรวัฒน์นวลมณีนายกเทศมนตรีเมืองสกลนคร หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสกลนครก้าวหน้าครับจะมอบเงินสดให้นะครับจากการที่ได้เป็นแชมป์โลกเราเป็นแชมป์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหวันนี้คุณชัยทัศน์ครับต้องยอมรับว่าชก
เร็ว
มั่นใจ